สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ เจอแล้วค่ะ สาวอุดร คนไกลบ้านคือเก่าค่ะ มื้อนี้สาวอุดรนี่ตำซั่วกุ้งสดนะคะ แต่แซ่บแฮง เพิ่งเลิกงาน พุ้นนะ ตำซั่วกุ้งสด ไอ้สี่ ใส่ถั่วงอกนำ ผักกะสิเหลือจากเมื่อคืนนี่ล่ะ โอ้ย มาค่ะทุกคน ผัก หม้อเก่า ค่อยๆ ใส่เนาะ เพิ่งเลิกงานค่ะ กล่อง อย. หกแน่เลยนะคะทุกคน แต่แซ่บ หนึ่ง สอง สาม ไอ้ตือโทรศัพท์ ไอ้ลางเทื่อไอ้ผู้ใดเป็นบ่ เวลาเฮาไปซื้อของอิหยังสักอย่างอย่างเนาะ บางทีอะ มันเฮ็ดให้เฮาไปหลงกดแล้วก็กดติดตามแล้วก็ เวลาจั่งซี้ผ่านไปมันก็ส่งออเดอร์ให้เฮา โดยที่แบบว่าเฮาอัตโนมัติจั่งซี้เนาะ เพิ่นโทรไปแคนเซิลเขา มันตัดสาย ตัดสาย สายตัด สายตัด เพิ่นซูนนั่น มาค่ะทุกคน สาวอุดรว่าอะไรอะ ถั่วงอก มื้ออื่นหยุดงานเด้อ มื้อนี้สินอนดึก สิเบิ่งหนัง มื้อนี้ได้กินข้าวเที่ยงกับลาบ ลาบเหลือจากมื้อวานนี่ล่ะ มาค่ะ ไอ้ตือกินตำบักหุ่งคือกัน แบ่งให้ครึ่งหนึ่ง กับทอดปลาแซลมอน กุ้งสดค่ะ สาวเพิ่ง บางคนเพิ่นก็สิคอมเมนต์อีกว่า มักกินแต่ของดิบของได้ สุกมันบ่ค่อยแซ่บอะเนาะ ดิบมันแซ่บกว่า Be able to cancel?
It don't even answer. Don't worry about it.
Your food's done. มันไม่กินแล้ว Thank you. มื้ออื่นวันหยุด เดี๋ยวสิไปเฮ็ดแจ่วฮ้อนกิน เก็บผักบุ้งกับผักอีเลิศอยู่ในสวน ผักคาวตองนี่ค่ะทุกคน หนูซื้อมาดูดูเด้ แต่ว่ามันบ่ค่อยงาม บัดทีใดหนูเอาเข้าไปปลูกไว้กลางแดด บัดนี้ตอนสิขายบ้าน บอกพี่เมย์มาขุดเอาเนาะ พี่เมย์มาขุดเอา ใส่กระถาง พี่เมย์เอาไปไว้ในฮ่ม งามว่าซั่น บัดนี้ก็เลยรู้นะ ว่าเขาบ่มักแดด ล่าสุดซื้อมา เริ่มสิตายแล้ว ไปปลูกไว้กลางแดด ว่ามันสิฮ่ม ก็ยังแดดอยู่ แต่ว่าอันนี้มันตายยากเด้ค่ะ มันตายแล้วฮากมันก็ยังอยู่อยู่ แล้วมันก็กลับขึ้นมา ว่าไปแล้วมื้ออื่นวันหยุดเนี่ย อยากไปเก็บเห็ดอีกอยู่เด้ มันยังเหลืออีกไหม Sao Udon เริ่มอิ่มแล้วเด้อทุกคน กิน มื้อนี้ลูกค้าก็หลายเนาะ วันเสาร์อะ หนูไปฮอดหนูกินข้าวเช้าเนาะ กินข้าวเที่ยงเทื่อหนึ่งบ่าย 4 โมง บัดนี้อะ ตอนนี้ทุ่มครึ่ง เอ้ย 2 ทุ่มครึ่ง เลิกงานทุ่มครึ่ง มันก็เลยยังอิ่มอยู่นะ แต่ว่าก็หิว ย้านมันหิว ก็เลยแบบว่าตำบักหุ่งให้ตือกิน ก็เลยแบบ โอ้ย เพื่อเบิ่งหนัง เพราะมื้ออื่นมันวันหยุดแล้วเนาะ เพื่อเบิ่งหนังแล้วก็มันสิหิวตอนดึก บ่อยากลุกมาหาแนวกินว่าซั่น ก็เลยถือโอกาสกินตำบักหุ่งกุ้งสด คำสุดท้ายมา สิลาแล้ว อิ่มแล้ว บ่อยากฝืนเจ้าของกินหลาย เซากินก็แซ่บๆ เด้ ไปแล้วค่ะทุกคน ไปกินบักแตงโมกัน เหลือส่ำนี้ล่ะ บ่หลายแล้ว สาวอุดรสิมาใหม่เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ วันนี้ลาไปแล้ว สวัสดีค่ะ